คาถาขอดผ้า
อืม
หลายคนบอกว่าอยากให้อาจารย์สอน
อืม
มีทั่วไปนะครับ อาจารย์ท่องให้ฟังอีกทีหนึ่ง พระพิรอดขอดพระพินัยอันนี้คาขอด
อ่า พระพิรอดขอดพระพินัยใช่ไหม
ครับ
หรือว่าถ้าวิชาถอดผ้าขาวม้าโดยตรงนะ เคล็ดมันต้องขอดมือเดียวนะ
อ๋อขอดด้วยนิ้วเดียว
เออไม่ใช่มือเดียวเนี่ย
มือเดียวครับ
เนี่ย
อ๋อนี่เป็นเคล็ดนะครับ
โอมผุผุนะโอมผุผุวิสังสังเนี่ยนะ
ครับ
อย่า มือเดียวนี้ต้องจบนะ
ครับ ขอดด้วยมือเดียว
ขอดด้วยมือเดียว
ถ้าเป็นผ้าขาวม้าที่มีชายนะครับ ก็ขอดด้วยนิ้วเดียว
อ่า เนี่ยโอมผุผุวิสังสังคงคง
ครับ อม
โอมผุผุ
ผุ
วิสังสังคงคง
สังสังคงโค
เนี่ยพอขอดเสร็จเนี่ย
ครับ
เอาคาดเอวหรือคาดบ่าไปเลย
ครับ
มันคงกระพัน แล้วก็กันทุกสิ่งทุกอย่าง
เนี่ยนะ
ใช่
ต้องใช้บ้างนะ
ก็ทำแค่นี้เองคนโบราณอ่ะ
คงกระพัน
มันเป็นคงกระพัน พอขอดเสร็จเอาคาดเอวไปก็ได้
ครับ
นะ
แต่ต้องขอดไว้นะครับ
ต้องขอดไว้นะต้องขอดก่อนแล้วค่อยเอาคาดเอวนะให้มันหลวมๆหน่อยมันจะได้ง่ายนะ
ครับ ครับได้ขอดง่าย
หลวมๆเนี่ยโอมผุผุวิสังสังคงคงแล้วเราก็กระตุกปุ๊บนะ
ครับ
อย่าไปใช้สองมือไม่ได้
ครับ
เคล็ดมันต้องใช้มือเดียว
อย่างนี้เสร็จแล้วเราใช้สองมือได้ไหมพอทำเสร็จแล้วเราก็
ได้พอนี้แล้วพอทำเสร็จแล้วทำใช้สองมือได้
ครับ
หรือจะใช้ไอ้บทพระพิโรธขอดพระพินัยก็ได้แต่ก็เหมือนกันนะจะต้องจับมือเดียวเท่านั้น
อันนั้นจับ
ขอดผ้าขม้าหรือขอดชายผ้านี่ให้จำไว้เลยว่าเคล็ดจะต้องใช้มือเดียว ห้ามใช้สองมือ
ครับ
เขาจะใช้มือเดียวมือเดียวมือเดียว
พระพิรอดขอดพระพินัย
พระพิโรธขอดพระพินัยภาวนาในใจแล้วก็ได้เหมือนกันนะพอเราภาวนาในใจเนี่ยแล้วก็เหมือนอย่างนี้พระพิโรธขอดพระพินัยเราก็กระตุกปุ๊บ
ครับ คือตอนแรกเราอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับแต่พอทำมาแล้วคุ้นเคย
มันต้องฝึก
ครับ
ให้มันคล่อง
ครับมันจะได้โดยอัตโนมัติอันนี้ถ้าถ่าย
ถ้าคลายเนี่ยเราก็ พระพินัยคลายพระพิโรธ
เอาไอ้แล้วไอ้บทแรกเมื่อกี้เราต้อง
อันนั้นไม่ต้องก็คือคลายได้เลยนะ
ถ้าบทแรกจับยากหน่อยแต่ไม่ต้องขาย
ไม่ต้องคลาย
ครับ
แก้ก็แก้เลย
แก้ก็แก้เลยนะครับ
พระพิโรธขอดพระพินัย
ครับ
พระพินัยคลายพระพิโรธ
คนเล่นวิชา
คือบทนี้ใช้ได้ทั่วทุกอย่างเลยนะแม้กระทั่งเวลาเราจะไปนอนในที่สุ่มเสี่ยงอันตราย
ครับ ครับ
ในป่าในดง หรือแม้กระทั่งเราบริเวณนั้นอาจจะมีภูตผีปีศาจเลยจะมารบกวนขณะที่เรานอนนี้นะ
ครับ
ให้ขอดหญ้าสี่มุม หาหญ้าต้นที่มันยาวๆสูง รวบแล้วก็ขอดมือเดียวนะ ต้องใช้มือเดียวรวบยอดหญ้ามา3ต้น4ต้น5ต้นไม่รู้แหละ
ครับ ครับ
ภาวนาแล้วก็ขอด
อาจจะ ต้นเดียวก็ได้
ก็แล้วแต่ ต้นเดียวถ้าหากว่ามันไม่เหนียว
<laughs>